อ๋อ สวัสดีจ้า พบกับช่องไม้ไร้ในต่างแดนนะจ้า ตื่นขึ้นมาย่ามเช้าๆนะจ๊ะเขาก็ออกเที่ยวอีกแล้ว ช่วงนี้กำลังขับรถรถลงไป ทะเลเลยจ้ะเห็นบ่จ้ะสั้น เมื่อวานนี่ขึ้นเขา มื้อนี้ลงทะเลจักหน่อยจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้องเห็นบ่อ่าทะเลเลยจ้ะเขากำลังขับรถลงไปจ้ะ บ่ขึ้นก็ลงนะจ้ะประเทศนี้ มีเสียวตลอดเวลาเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ สั้นลงไปถ้ารถเบรกบ่ดีนี่จบเลยเด้นี่ เฮามาหา หาเที่ยวอีกแล้วเนาะจ้ะหาหม้องแปลกๆหูแปลกตาที่เราบ่เคยเห็น ก็สั้นจริงดิ่งเลยเด้จ้ะสั้นสั้นสั้นขนาดเลยจ้ะ หนทางแคบๆสั้นๆ พื้นที่เขาเจ้า บ่รู้ว่าเราจะไปทางไหนจ้ะมื้อนี้ไปเรื่อยๆ ก็หาเที่ยวเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งไปนำกันเด้อจ้ะ ไปเที่ยวเรื่อยๆเลย แต่ว่าหม้องใดที่เป็นตาจอดเราก็จอดเที่ยวเด้อจ้ะ หาเที่ยว เห็นบ่จ้าบรรยากาศ เก็บบรรยากาศไปด้วยกัน มาเด้อไผจะมาเที่ยวนำยายโส อ่ะกำลังลงทะเลจ้ะ เออลงทะเลดอกหนทางลงลงไป ลงไปสั้นไป สั้นลงไป มันจะฮอดไสหนทาง ซ้ำมาได้ก็มาเนาะจ้ะเนาะ คิดพ้อผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ ผู้เฒ่าบ้านนอกเฮาน่ะเพิ่นว่า โอ้ลมออกหูอีกแล้วจ้ะ เมื่อวานก็ลมออกหูขึ้นเขา มื้อนี้ลมออกหูลงทะเลมันสูง อ่านคิดพ้อผู้เฒ่าบ้านนอกเพิ่นว่าเนาะจ้ะ อันไปได้ อยากไปได้เด้คือแต่กี้เด้เพิ่นว่าเนาะจ้ะ คันเวลาเพิ่นยามเพิ่นไปได้เพิ่นบ่คิดพ้อดอกจ้าคำนี้ ก็คือหมู่เฮานั่นล่ะห่วงแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน คันยายโสบ่มาอยู่จุดนี้ยายโสก็บ่ได้มาจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็เว้าความจริงโลดเนาะจ้ะเนาะ คืออยู่บ้านนอกบ้านหยังเฮาคืออยู่เมืองไทยเฮาก็ แม่นรวยปานใดก็หาโอกาสไปเที่ยวยากเดะจ้ะ ก็ห่วง ห่วงหาการหางานห่วงเฮ็ดการเฮ็ดงานห่วงหาเงินน่ะจ้ะ หาไว้ก็ขอดไว้นั่นละเงินน่ะ ขอดไว้หั้นแล้วบ่พากันเที่ยวเดะจ้ะย้านเงินหมด แต่เสียคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะจ้ะบางคนเพิ่นก็เพิ่นก็หาโอกาสไปเที่ยวอยู่ดอกครอบครัวแต่ว่าฝรั่งนี่มี
Titta grönsaker.
เดี๋ยวฝรั่งนี่มีบ่มีก็เที่ยวได้จ้ะเดี๋ยวเสียเดี๋ยวแฟนว่าเห็นบ่นานผักนานผักว่าซั่นเดะอยากมาเบิ่งนานผักเลยจ้ะอยากมาเบิ่งผักเขาว่ามันเป็นจั่งใดอยากมาหาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าบ้านเขาเนาะจ้ะเขาปลูกอีหยังแหน่จ้ะโอ้ยแสงสะท้อนจ้ะเห็นบ่จ้ะอากาศตอนเช้าเช้าจ้าปลูกหยังเนาะปลูกอีหยังเนาะอันทางนี้มันทะเลเด้อจ้ะโอ้พื้นบ้านเฮาอะ <coughs> มีเงินจั่งซี้ก็เสียดายเงินเนาะจ้ะเนาะโอ้ยอยากไปเที่ยวบ่อยากไปนั่นฝรั่งนี่มีบ่มีก็ไปเที่ยวฮอดหน้าเขาหยุดเขา holiday เขาก็เขาไปเที่ยวเด้อจ้ะมันเป็นธรรมเนียมของเขาเขาต้องไปเที่ยวให้ได้มันต่อไปทุกข์บ่มีมีบ่ทุกข์ก็ต้องไปเที่ยวเขาต้องไปเที่ยวละปีละเที่ยวสองเที่ยวอย่างหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะก็ต้องไปเที่ยวมันเป็น holiday ของเขาเขาก็ต้องช่วงเขาไปเที่ยวนี่เขาก็ได้เงินเลยจ้ะเขาก็มีเงินสวัสดิการของเขาเนาะเป็นพนักงานประจำแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็เขาก็มีเงินของเขามีเงินเที่ยวเงิน holiday เขาแหละบ่แม่นว่ามาเที่ยวแล้วบ่ได้เงินได้เงินจ้ะมาเที่ยวก็ได้เงินคือกันเงินเขาเฮ็ดเฮ็ดงานนั่นล่ะมันมีสวัสดิการของงานเขาแล้วประกันสังคมมีหยังเขานั่นแหละเห็นบ่จ้าทะเลตอนเช้าเช้าแล้วก็เรา
Titta grönsaker.
ขับฮัก อ๋อ
Här.
ไหนเซ่ในที่
Titta då.
เออมันผู้วินเด้อแฟนว่าเห็นบ่ผักผักผักจังไดมันบังอันนี้มันก็บ่เห็นแล้วเนาะจ้ะอ่าเขาเจ้าปลูกผักเต็มเลยเด้อจ้ะโอ้เขาเจ้าก็ปลูกผักเนาะจ้ะเนาะคือบ้านเฮาเลยมันอยู่ใกล้ทะเลบัดนี้เขาเจ้าก็ปลูกผักสวนไปสวนมันแม่จ้านั่นน่ะปลูกผักป๊าดโตบ้านนี้ยังมาได้บรรยากาศค่ะแท้จ้ะบ้านริมทะเลลงมาแล้วเราเห็นตั้งแต่อยู่นำหนทางเนาะจ้ะเนาะเวลาเราขี่รถไกลไปไกลมาวันนี้เขาลงมาแล้วเด้จ้ะลงมาแล้วสวยๆเลยเห็นบ่จ้าเก็บเอาบรรยากาศนำกันเด้อจ้า
Everything för vegetable.
อ๋อเป็นผักเบิดสวนไผสวนมันบ้านไผ
Titta här.
อ๋อ
Everything
อ๋อ
grönsaker.
อ๋อเหรอผักเบิดเขาปลูกผัก
Titta jättestort.
อ๋องามบ่จ้าเฮาเฮาเห็นแต่เวลาเฮาขี่รถไกลทางใหญ่จั่งซี้เราก็จะเห็นเนาะจ้ะเราบ่ได้ลงมาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะอันนี้ลงมาแล้วเด้อจ้ะลงมาแล้วปื๊ดบัดขึ้นก็สิลมออกหูอยู่เดะนี่อันนี้ลงมาลงมา ลงมาแบบชานทะเลเลยเด้อจ้ะชานที่ที่เราเห็นที่บ้านเขาเจ้าอยู่ริมทะเลแหละจ้ะ เก็บเอาบรรยากาศไปด้วยกันจ้า เกี่ยวขึ้นแล้วบ่จ้านี่
Bakom grönsaker.
อ๋ออันอยู่ข้างกำแพงนี่มีมีผักเลยจ้ะสวนผักไผผักมันนั่น
Titta.
นั่นเดี๋ยวให้เสื้ออยู่ สวนผักไผผักมัน ผักส่วนมากนี่อะ
Papaya Zaparot.
เนาะ
Titta här.
Yes เออแสงมันหย้อนนะจ๊ะเนาะ
Här.
เออชมบรรยากาศตอนเช้าๆไปนำกันจ้า เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะจ้าพอกันไหมคลิปหน้าถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามนะจ้ะจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีจ้าพอกันไหมคลิปหน้าจ้า